เดี๋ยวนะ
ไม่มีใครรู้เลยเหรอว่าคนเขาขึ้นสวรรค์กันยังไงน่ะ หมดช่วงซักถามแล้ว เรารู้ว่ามีวิญญาณมา เรารู้ว่าเขาผ่านการตัดสินของพระเจ้า หน้าที่ของเราคือการปกป้องวิญญาณให้ปลอดภัย
ถูกดังจะพูดเซรา มันทำให้วิญญาณในความจริง เขาเปลี่ยนแปลงไปเซ รา ลูกตาเนื้อขอที่ได้เคยได้กล่าวและยืนยันว่าควรให้โอกาสหนสองที่เราไม่ควรซักไม่กลับไปสิ่งที่เธอคิดมันไม่ง่ายได้ เมื่อบางเรื่องไร้คำตอบเขียนไว้ไม่แฟร์เลยเซรา ระวังชาลีอย่าใจร้อนไป ไม่เคยคิดไหมเซรา แค่ใครสักคนเขาวางไว้ก็ใช่ว่าไม่มีทางแก้ไขและกลับใจดันปิดตัวเองให้พ้นไฟแห่งโลกมันใจเธอหวังดังที่พูดอยู่ แต่มีมากมายที่เธอไม่รู้
พูดอะไรกันกับแค่ นี่โดนบี้เพื่อเมายาจนตายคาที่ พวกปากนรกจบด้วยแท่ง จนถึงมันทำไมงงเอาสิ้นดีคอรีบาปิดแค่มีพอสิ่งคำใดจะถามต่อไม่รู้ใช่ไหมว่านรกคือนิรันดร์คนเดียวพอชีวิตมันและเดือนหนึ่งค่อยพบกันพูดได้เลยทนเกือบไม่ไหว กอดคอยจากกวาดล้างให้ชิบหาย
เดี๋ยว
เฮ้นี่กล่าวเรื่องใดกันขอฉันเคลียร์สักหน่อยจะต้องไปเรื่องวิญญาณที่
นี่เธอไม่รู้
ดูท่าว่าความใกล้แตกแล้วมันยังไง
เซราเธอพูดสิว่าไม่รู้มาก่อน
เมื่อโตใหญ่ขึ้นทุกวันและแบกเรือเป็นร้อยพันไม่เธอต้องรับฟังมันต้องตัดสินนอกจากที่ประดับต้องการจะปกป้องเธอจะปวดกับสิ่งที่เจอยอมทนทำที่สมควรเธอคิดว่าฉันจะชื่นชมเธอเปล่าไม่ต้องการอย่าทำเป็นห่วงฉันไม่ต้องคุ้มกันแบบเด็กเล็กๆถ้าพูดเรื่องความดีแซงทำทางนั้นนึกว่าฉันโง่งันจนไม่อาจที่จะป้อนและลวงหลอกหลอกศิลาธรรมที่พูดนี่แม่เหมือนฉันทุกคำหากว่านรกนิรันดร์โดนสวรรค์โกหกแล้วนะ
เอมิลี่
เท
เธอทำตามใจและขอบของฟ้าก
ดเกณฑ์เท่าใดหากเธอไม่เหมือนเหมือนไว้และมึง
และมึงร้ายทำลายด้วยการจะฆ่าเขาอีกครั้งอีกครั้ง มีคนเตือนห้ามไปเชื่อพวกเทพเลย เธอเหรอ <laughs> เล่าสิเออ
ประกาศมันเถอะไม่จนเป็นจริงไม่เห็นอะไร พวกเขาตะเบงเสียงถกเทียงแทบเป็นแทบตายช้ำมุมลองจอมหอมและเล่นใหญ่ และก็คิดมันไม่ว่าแฟนที่บีดหวานแท้จริงมันต่อแหลไม่อดัมขอร้องเถอะปิดบังอยู่ใหญ่ว่าเธอเป็นเทพเช่นดังพวกเรา